สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับ ก็มาแล้วนะครับผมชุดสุดท้ายของการ collab สุดพิเศษนะครับผม นารูโตะ x Free Fire นะครับผมก็คือทางด้านของคาคาชินะครับผมเออบอกเลยโคตรจะเอานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอให้ทุกคนเข้าไปรับของรางวัลก่อนนะครับผมแต่คือบางทีพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะก็จะเป็นทางด้านของหมวกล็อกลีนะครับผมตัวนี้แล้วก็เล่น rank สิบสองเกมนะครับผมแล้วก็นี่เลย ตัวนี้นะครับทำ damage ครบสองอ่ะ สามพันละกันตีเป็นกลมๆไป นี่เลยนะครับผมได้ท่าทางแปลงกายจำแรงกายของวูคองนะครับผมหรือตัวลิงนะครับที่แปลงต้นไม้จะกลายเป็นขอนไม้แบบนี้เลยนะครับผมเออโคตรเอานะ บอกเลยรับไปเลยนะครับถาวรนะครับ อันนี้คุ้มนะครับผมเออสำหรับคนที่กดมาดูคลิปนี้นะครับ พี่ขอได้อย่างได้ไหมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย และดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมและบอกเลยว่าเฮ้ยพี่เล่นคุ้มจังวะอ่ะมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมที่รับทางด้านของจิระยะนะครับผมก็คือชุดเลยถาวรเลยนะครับผมก็ไปเลือกเอาเล่นตามโหมดตามอะไรไปเก็บเอามากดมาที่คาคาชินะครับผมข้างนอกนี่สิบห้าวันนะครับผมก็เข้าไปเลยบุ้มมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้เหลือเท่าไหร่นะครับผมรับสิทธิ์ขอให้ได้เก้าสิบขอให้ได้แปดสิบกว่าแล้วกันอ่ะถ้าอย่างไรได้ก็โอ้โหแปดสิบสี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมมีเพชรอยู่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมเออประมาณนี้เลยชุดคาคาชินะครับสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็มีท่าประสานอินด้วยนะครับผมนี่แบบนี้เลยเป็นท่าหยุดนะเออโคตรเอานะครับผมประสานอินเลย <laughs> ประสานบินเลยประสานอินเลยนะครับผมเออประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่จะมีทางด้านของโทเค็นต่างๆนะครับผมลดราคาด้วยเห็นปะโคตรคุ้มนะครับผมแล้วก็มีโทเค็นต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมัดแล้วก็มีรถด้วย skin รถนารูโตะนะครับผมนี่เป็นทางด้านของไอตัวหมาปักนะครับผมที่อัญเชิญมานะครับผมมีเอฟเฟกต์มีเขาเรียกอะไรมีทางด้านของค่าสถานะด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยเราก็แค่ปลดล็อกก็คือซื้อของรางวัลตรงนี้นะครับผมที่ลดราคาเนี่ยให้ถึงกราฟที่กำหนดเราถึงจะไปซื้อรางวัลใหญ่ได้ถูกไหมโอเคงั้นเราเฮ้ยโทเค็นกลางโทเค็นสากลอ่าสำหรับคนที่จะเล่นทางด้านของซาสึเกะนะครับผมนี่เลยเห็นโทเค็นปะตัวนั้นอะสอง สองคูปองน่ะโคตรคุ้มบอกเลยอ่ะมาพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าเนาะโอเคเราจะซื้อตัวนี้นะครับผมให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับผม <coughs> เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมนี่โอ้โหขาดอีกห้าขาดอีกห้าทำยังไงดีล่ะขาดอีกห้านะครับผมมันสองร้อยสามสิบแต่เราต้องปลดล็อกรางวัลหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับไม่ยากไม่ยากนี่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 มีโทเค็นนี่นี่โทเค็นหมัดอยู่นะครับผมซื้อไปเลยเปี้ยงจบปลดล็อกได้แล้ว อืม แม่ เพชรเหลือสองนะ ทำยังไงดีนี่ ชุดคาคาชิไม่ได้นะครับผม อ่ะดูดูดูสำหรับคนที่บอกเฮ้ยพี่ พี่จะเติมเพชรทีละห้าร้อยหกร้อยเลยเหรอ ไม่ใช่นะครับ ดูดีๆ ตอนนี้เพชรมีอยู่สองใช่ไหม เราต้องมาซื้อชุดคาคาชิตัวนี้ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวพี่จะทำไง เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ก็เดี๋ยวดูท่าปราสาทอิน ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะครับผมก็สวยดี ก็มีกระสุนกงจักร มีท่าอะไรเยอะแยะมากมาย ให้มานะครับผม <coughs> มา โอเค เราดูตรงนี้ก่อนเนาะ ซื้อไม่ได้เหลือสองเพชรนะครับผม ถามว่าเพชรพี่ไปไหนหมด เพชรพี่จะไม่มีแบบนี้นะ เพชรพี่จะเป็นแบบรายวันนะครับผม แบบเนี้ย เห็นไหม รับวันละร้อยยี่ ร้อยยี่ ร้อยยี่นะครับผม และเราจะเติมรายเดือนแบบนี้ สองพันหกร้อย เพชรนะครับ เปี้ยง เป็นไง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้เพชร สองพันหกร้อย นะครับ โคตรคุ้ม แล้วก็ได้เพชรแบบเนี้ย ถามหน่อยว่าเดือนนี้พี่เติมเพชรไปประมาณหกร้อยนะครับผม ดูดิ ได้ท่าทางชุดเชิ้ตอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม ดูดิ คุ้มไหม คุ้มกว่าเราไปเติมแบบ โอ้โห แบบเยอะแยะมากมายนะครับผม แบบนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับผม โอเค เอาท่าออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปจัดชุดคาคาชิกันนะครับผม นี่เล่นแบบพี่คุ้มสุด ดูนะ ซื้อเลย เปี้ยง จบ ทีเดียวจบเลย สองร้อยสามสิบเก้า เพชร ถามว่าชุดคาคาชิก็ดี เป็นแฟชั่นนะครับผม แต่สิ่งสำคัญเลยคือ skin ปืนนะครับผม เพราะอะไรทำไมถึงเวลาร้านค้าแห่งความมืดมาพี่ถึงซื้อเก็บเพชรไว้ซื้อทางด้านของโทเค็นหินอัพปืนนะครับ เพราะว่ามันสามารถไปอัพปืนแบบพวกเวลเจ็ดอย่างเงี้ย เออ แล้วมันเท่นะครับผม ก็ ก็บอกแล้ว หมื่นห้าพัน นะครับผม ถ้านับ ถ้าตีแบบเติมเลยนะครับผม ถือว่าแพง แพงเลยแหละ ก็บอกแล้ว หมื่นห้าพัน นะครับผม โอเคเนี่ย โทเค็นสากลเนี่ยพี่ยังงงอยู่มันคืออะไรนะครับผม โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โทเค็นสากลเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย ซื้อดีไหมนะ อ่ะ จัดมาเลย เปี้ยง อ๋อ นี่เป็นทางล่างของโทเค็นหินอัพปืนเหมือนกัน โอเค เนี่ย ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว พี่ก็สามารถซื้อได้เลยนะ แต่ก็ยังไม่ซื้อเพชรเหลือเจ็ด เดี๋ยวรอรับตีสองก็ได้แล้วนะครับผม มาดูตัวนี้นะครับผม นี่ท่าจำแรงกายนะครับ ถาวรด้วยนะครับผม เออ นี่มีไหม หินโทเค็นอัพปืน แปดร้อยกว่า โคตรคุ้ม คุ้มตรงไหนเดี๋ยวอัพปืนแล้วก็มีท่าทางเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ปืนอัพสถานะแบบ ability นะครับผม เออ โอเค ได้ท่านี้มาแล้วก็ปลดล็อกไป แล้วเราก็ไปดูปืนแป๊บหนึ่งนะครับผม ชุดคาคาชิก็งั้นๆแหละ เท่ดี นี่เห็นไหม สามารถอัพได้เลยนะครับผม เนี่ยนี่คือข้อดีของตลาดนัดแห่งความมืดนะครับผม เห็นไหม พี่จะมาซื้อเงี้ย คุ้มไหม คุ้มไหม โคตรคุ้ม ดูดิ เอาเปลี่ยนก่อน นี่ เห็นปะ อย่างคุ้มนะครับผม ดูดิ โคตรเอา โคตรได้ โคตรโดนนะครับผม ดูดิ ปึ๊บ ปึ้ม อัพอะไรดีล่ะ ปัญหาคือจะอัพอะไรดี จะอัพอะไรดีนะทำสันปืนลูกซอง ฆ่าไปสี่สิบเก้าคน เพื่อซองมังกรดีกว่านะครับ แต่นี้มันก็เท่ดี ถ้าเกิดเป็นเวลแปดมันจะ อ่า มีมีแมงป่องออกมานะครับผม ตัวสุดท้ายอะไรอย่างงี้นะ นี่ โอ้โห นี่โคตรเท่ดูดิ เหมือนแปลงร่างอะ <laughs> เอาอะไรดีล่ะ น้องๆช่วยเลือกหน่อยได้ไหมครับผม เอ๊ทุกอย่างก็ดีหมดเลยนะครับผม ถ้าอัพเป็นเวลห้านะ มันจะปลดล็อก ability นะครับผม อ่าตัดสินใจแล้วนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันเนี้ย เอ็ม พี ไฟว์ เลยแล้วกัน โคตรเท่ นี่เป็นไง เอฟเฟกต์ด้วย มีท่าทางด้วย สวมใส่พร้อม แล้วก็กด
Life is about overcoming obstacles.
พุชนี่ วืบ
What have you overcome lately?
ปิ้ง โคตรเอา โคตรเท่ มีปีกด้วย
Life is about
อยากเอา
Life is about overcoming obstacles.
อีกทีสิ
What have you overcome lately?
นี่เป็นไง นี่คือข้อดีของหินอัพปืนนะครับ ที่มันลดราคาเหลือหนึ่งเพชรนะครับผม สำหรับคนที่เติม Free Fire นะครับผม เติมแบบรายเดือนคุ้มสุดจำไว้ เนี่ย กิจกรรมนารูโตะนะครับ พี่เติมแบบรายเดือนมา สองรอบเนี่ย รอบที่สองเพิ่งเติมคาคาชิเนี่ย คือ สองพันหกร้อย อ่ะ คิดดูได้สองชุดสามชุดได้ซาสึเกะ คาคาชิ ซากุระได้หมดเลยเห็นไหม พอครบสี่ตัวปุ๊บ เราก็มารับนี่ ถ้าปิดเกมนะครับผม หรือตอนบูย่า ตอนบูย่าปุ๊บ สมมุติว่าฆ่าตัวสุดท้ายแล้วทีมเราชนะปุ๊บ จะอัญเชิญกบออกมานะครับผม โอ้โห โคตรเท่ เอฟเฟกต์เวอร์วังมากบอกเลยนะครับผม นี่เป็นสีแดงด้วยนะ ระดับหายากนะครับผม เออ
Life is about overcoming obstacles.
ก็ประมาณนี้เลย ถามว่ามันสวมใส่ได้ไหม ไม่ ได้นะครับผม
What have you overcome lately?
คือตอนแรกพี่คิดว่ามันจะกด Act Art ได้นะ มันกด Act Art ไม่ได้นะครับผม นี่สมมติบูย่าปุ๊บ อัญเชิญขึ้นมาเลยแบบเนี้ย บูย่าปุ๊บปึ๊บ ปุ้ม เราก็นั่งอยู่บนหัวกบนะครับผม เออ โคตรเท่ บอกเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับผม พี่ก็สอนนะครับ การเติมเพชรก็คือเติมแบบรายเดือนแบบที่พี่ทำคุ้มสุดนะครับผม เออ ถามว่ามันเปลืองไหม ไม่เปลืองนะครับผม สำหรับคนที่รักนะครับผม เล่นเกมก็สนุกสนุกเนาะ วันละสิบบาท ก็คิดว่าวันละสิบบาท สิบบาทยังคุ้มได้ตั้ง สองพันหกร้อย เพชรนะครับผม ได้ชุดอะไรก็ได้ ชุดนู้นชุดนี้อะไรเงี้ย ปืนเปินอะไรหินอัพปืนเห็นไหม ก็เป็นความสนุกความชอบของเรานะครับผม แต่สำหรับสายฟรีก็ได้ สายฟรีก็เล่นของฟรี ก็สนุกแล้วนะครับผม ก็คือมันก็ยิงได้เหมือนกัน โอเค ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมนะครับ ชุดคาคาชิ อย่าลืมไปจัดกันนะครับ